นี่ก็เป็นชายหาด บางเสร่ยามเย็นนะครับผม วันนี้มาเที่ยวสัตหีบ พามาชม วิวทิวทัศน์ที่ ทะเลบางเสร่นะครับ ตรงนี้ก็ตอนเย็นๆนะ มีคนว่ายน้ำพอปะปาย โอ้ก็มีเรือ มีคนไปออกกำลังกายแล้วก็ถ่ายรูป ตรงนี้ก็เป็น หน้ารูปปั้นของ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ อยู่ด้านหน้าเลย ตรงนี้ก็เป็นใบพัดเรือ สมอเรือเก่า กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อนุสรณ์สถานกรมหลวงชุมพร ด้านบนก็เป็นสวน สาธารณะแล้วก็มีสนามเด็กเล่นนะครับ ให้พักผ่อนหย่อนใจกันนะครับผม เป็นโล่งๆกว้างๆแบบนี้เลยนะ มีคนมาออกกำลังกายแล้วก็เด็กๆมาเล่นเครื่องเล่น สวนสนุกด้านในนะครับ
เรียบร้อย ชุดไหมตรงนั้นอ่ะ ได้ ว่าถ้ามันอันนั้นลง
นี่ก็เป็นบริเวณทิวทัศน์รอบๆหาดบางเสร่ ยามเย็น วิวทิวทัศน์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ชายหาดบางเสร่นะครับ หาดยาวโค้งไปนู่นเลย ด้านบนก็จะเป็นสวน สาธารณะพักผ่อนหย่อนใจ ก็มีเรือ ก็มีกรมหลวงชุมพรด้านในนะครับ ตรงนี้ก็มีทำให้ประชาชน เดินเล่น โยกเยกดีครับ มีเรือด้วยเนี่ย นั่นน่าจะเป็นวัดบางเสร่นะครับ เห็นสูงๆแหลมๆ ลมเย็นดีนะครับผม บางเสร่สัตหีบชลบุรีนะครับ เวลา5 โมงกว่าๆ แต่อากาศก็เป็นครึ้มๆ ไม่มีแสงพระอาทิตย์แล้วนะ ตอนนี้สามารถเดินขึ้นมาเดินเล่นได้นะครับ โยกเยกดี ก็จะมีคนมานั่งเล่นถ่ายรูป แล้วก็ชมวิว ประมาณนี้เลยครับผม โครงการตั้งทุ่นลอยน้ำ ฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ชายหาด สวยๆ กับทะเลกว้างๆ แล้วก็มีเรือประมงหรือเรืออะไร เรียงรายกันอยู่ด้านโน้นนะครับผม ก็ไปขึ้นไปบนฝั่งดีกว่า เดินกลับ เย็นๆก็มี คนมาจอดรถแล้วก็พักผ่อนชมวิว นั่ง ชมบรรยากาศเย็นๆนะครับ ที่ชายหาด บางเสร่นะครับผม